ประวัติครูกัญญาหนูมาด การเดินทางในรอบ หกสิบ ปี ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่ เก้า ตำบลนาขยาด อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง
ผู้ให้โดย
ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านควนดินแดง ตำบลดอนทราย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนควนขนุน ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนพัทลุง ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง
กายและใจ
จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะสังคมศาสตร์ เอกประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตสงขลา จบวิชาครูจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ที่ครูเป็นผู้
ประวัติการรับราชการ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บรรจุตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านโคกหาร ตำบลสินปุน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านทุ่งกอ ตำบลบ้าหวี อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงวันเกษียณอายุราชการ ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านแหลมสอม ตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สิบเอ็ด เดือน
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ เต็มสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต